สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher พึ่งอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆคะวิชาภาษาไทยวันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้พยัญชนะตัวไหนเด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
Teacher ให้เด็กๆหยิบสมุดแบบฝึกหัดคัดลายมือวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ
ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 25 นะคะ หน้าที่ 25 โจทย์เขาบอกว่า ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบตัวพยัญชนะที่ตรงกับรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ เด็กๆมาชี้ที่ภาพแรก ภาพแรกเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ภาพนกฮูกนะคะ ภาพนกฮูก ทีนี้เด็กๆมาดูทางด้านขวามือ ทางด้านขวามือจะมีพยัญชนะไทยอยู่นะคะ มี2ตัวนะคะ ตัวที่1และตัวที่2 เด็กๆดูนะคะ ระหว่าง2ตัวนี้ ตัวไหนคือพยัญชนะไทยฮอนกฮูกคะ ตัวไหนคะเด็กๆ teacher เจอแล้วนะคะฮอนกฮูกคือตัวนี้ ถ้าเจอแล้วให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบพยัญชนะไทยฮอนกฮูกแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเด็กๆมาชี้ที่ข้อ2ค่ะ ข้อ2เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพม้านั่นเอง ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะว่าพยัญชนะไทย2ตัวนี้ ตัวไหนคือมอม้า เด็กๆดูนะคะ มอม้าก็คือม้วนหัว ออกนะคะเด็กๆ เด็กๆดูสิคะตัวไหนคะ ตัวนี้นะคะ เจอแล้วให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบมอม้าแบบนี้ค่ะ ต่อไปเด็กๆชี้ข้อที่3ค่ะ ข้อที่3เป็นรูปอะไรคะ รูปอ่างนะคะเด็กๆ เด็กๆลองหาสิคะว่าพยัญชนะไทย2ตัวนี้ ตัวไหนคือออ่างคะ ตัวนี้นะคะเด็กๆวงกลมล้อมรอบพยัญชนะไทยออ่างเลย ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปหนูนั่นเอง เด็กๆดูนะคะว่าพยัญชนะไทย2ตัวนี้ ตัวไหนเป็นรูปเป็นพยัญชนะไทยนอหนูคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปการบ้านมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye